ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำแบบไม่วางมือสำหรับการหล่อคอนกรีตส่วนรากฐานตอม่อรูปวงกลมเป็นตอม่อสะพานข้ามทะเลหลงเหมินในเขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน หนึ่งตอม่อใช้คอนกรีตมากถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ลูกบาศก์เมตร แต่พี่จีนทำเสร็จภายใน ห้า วันค่ะ ถือเป็นสถิติใหม่ของการก่อสร้างสะพานประเภทเดียวกันเลยทีเดียว สะพานข้ามทะเลหลงเหมินตั้งอยู่ในเมืองซินโจว มีความยาวถึง เจ็ดจุดหก กิโลเมตร เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในกวางซี แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนสายสำคัญ ที่เชื่อมต่อเมืองชายฝั่งหลายแห่งริมอ่าวเป่ยปู้เขตปกครองตนเองกวางซี สะพานแห่งนี้โอบล้อมด้วยท้องทะเลที่สวยงาม เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมี หก ช่องจราจร อีกหน่อย รถก็จะมาวิ่งข้ามสะพานได้ด้วยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ ปีก็จะสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ดูความเร็วอย่างกับติดปีกในการทำงานของทีมงานชาวจีนไปแล้ว ไปชมความแข็งแกร่งของเครนยักษ์กันบ้าง งานนี้ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มสุดเจ๋ง ยกรถตีนตะขาบน้ำหนักรวมกันมากกว่า สองพันสามร้อย ตัน ขึ้นไปลอยอยู่กลางอากาศได้พร้อมๆกันถึง สี่ คัน เป็นการสาธิตเทคโนโลยีของรถเครนที่มีทั้งพละกำลังและความแม่นยำ จากบริษัทผู้ผลิตเครื่องจักรกลยักษ์ใหญ่ของจีน ซานี เฮฟวี่ อินดัสทรี งานนี้ต้องยอมพี่จีนจริงๆ ในเรื่องของการทำงานที่รวดเร็วว่องไว และความเป๊ะในการทำงานของเครื่องจักรกลอันล้ำสมัยค่ะ